เพื่อนๆวันนี้ก็จะมาทำเพื่อนมาทำชุดรวมปลาไหลนะครับผม ชุดรวมปลาไหลก็ประกอบไปด้วยนะครับ ผมข้าวปั้นสองคำครับ ปั้นข้าวปั้นไปเลยครับผมสองคำครับผม เป็นชุดรวมปลาไหลนะครับผม ครับเป็นข้าวปั้นสองคำ ตามไปด้วยมายองครับผมมายองสองคำนะครับเพื่อนๆ ครับมายองสองคำ มายองนี่ก็ปั้นข้าวกลมๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็พันด้วยแซลมอนนะครับ ผมพันแบบนี้เลย วางลงไปครับผม แล้วก็พันแล้วก็ วางลงไปครับกดเล็กน้อย นี่ครับ ผมประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็ตามไปด้วยปลาไหลสองคำนะครับ นี่ครับปลาไหลสองคำ แบบนี้นะครับ ปั้นแบบนี้เลยครับเพื่อน เราก็พันด้วยสาหร่ายนะครับ ผม นะครับผมพันสาหร่ายเลยนะครับ ผม
โดนก็โดน เออประมาณ
นี่ครับพันด้วยสาหร่ายครับ ผมแบบนี้เลย นี่ครับ
หยุดไปแล้วหยุดไปแล้ว
นี่ครับผม
นี่น่าจะติดอะไรของเขาอยู่
เป็นรวมปลา ชุดรวมปลาไหลครับผมปลาไหลสองคำนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม ครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับมีข้าวปั้นสองคำนะครับ นี่เป็นข้าวปั้นนะครับ เป็นข้าวปั้นช่วงหางนะครับเพื่อนๆช่วงหางจะไม่มีไขมันแทรกน้อยนะครับ แต่ว่า มายองนี่จะเป็นมายองช่วงท้องครับ ผมมีมันนะครับ ผมนี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับโอ้สุดยอดครับผม ไปก็จะทำเป็นตัวสุกนะครับเพื่อนๆสุกอะไรนะครับผม
สามดิบยองสุกหกคำสุก
สามดิบนะครับผมสามดิบยองสุกนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมหกคำสุกก่อนนะครับผม
มีอยู่แล้ว แต่มันอยู่ก็เลยแย่ง
นี่ครับ ปั้นหนึ่งคนหกคำสุกนะครับผม
มันเป็น
เป็นหกคำสุกนะครับ ผมมะเลยนะครับ ผมหกคำสุกตัวนี้ นี่ครับเพื่อน จะเป็นตรงนี้จะมันไม่มากนะครับ ผมก็จะเป็นช่วงหางนะเพื่อนๆช่วงหางกับช่วงท้อง นี่ครับ ช่วงหางกับช่วงท้องจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่มันมากครับช่วงท้องอันนี้ช่วงหาง มันมากมันน้อยครับผม จะแตกต่างกันออกไปครับผม ครับ
รู้จักกันไหมบ้านนี้เป็น บ้านเกิดต้นเลยหรือว่า
นี่ครับผม
แม่เลย
หกคำสุกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หกคำสุก เบอร์ประมาณ 30% นะครับเอ้ย 70% นะครับผม สุกประมาณ 70% นี่ครับผม เราก็จัดเรียงใส่ถาด ให้หน้าบ้านไปเลยครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับผม ต่อไปนะครับผมเส้นนี้
ไม่
จะเป็น ชุด
มันมีแต่ว่าไม่
สามคำดิบนะครับผม
เพราะว่า
สามคำดิบ
คนเยอะมาทำ
นี่ สามคำดิบ สามคำ
เมื่อวานนี้
แล้วก็สี่คำตัวนี้เป็นตัวสุกครับผม
แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบมัน บางคนก็ไม่ชอบ
นี่เลยครับเพื่อน
มันเยอะเปลี่ยนก็เหมือนทุกคนกิน มัน burn มันละลาย เคี้ยวเลย เออ
ๆ นี่ครับจะปั้นตัวนี้สุกสี่คำนะครับเพื่อนๆ เบิร์นไฟให้สุกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสุก ครับ พันด้วยข้าว ข้าวพันด้วยแซลมอน
รุ่นแต่ก่อนนะเป็นเด็กแบบรุ่นหัวรอบ
นี่ครับผม
เออแก แต่โลกสุดท้ายเลย ที่เห็นรถไฟเวลาเหยียบไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
เบิร์นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับประมาณ 70% เหมือนเดิม
ทำงานมากก็คือพูดคุยกัน
นี่ครับ แล้วก็จัดเรียงประมาณนี้เลยครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ก็เติม มายองเนส แล้วก็ไข่กุ้งลงไปในนี้ครับผม เซตนี้ก็เขาเรียกว่าสามคำมายอง สามคำมายองดิบ แล้วก็ มายองสุกครับผม สามดิบยองสุกครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครับผม
ติดตามของเรา